เพราะมีวันนั้นเขาจึงได้ให้โอกาสกับอีกหลายชีวิต และเพราะพวกเขาได้รับโอกาสเป็นนักเรียนทุนในมูลนิธิ ทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พวกเขาจึงมีวันนี้
เพราะเราได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต
ผมจึงมีโอกาสช่วยชีวิตผู้อื่นต่อ
พระองค์ทรงเติมเต็มโอกาสทางการศึกษาให้
เรานักเรียนทุนมทสจึงตั้งมั่นทำความดีตอบแทนคุณแผ่นดินตราบสิ้นลมหายใจครับ
พระองค์ทรงสนับสนุนอยู่เบื้องหลังงานพัฒนาคุณภาพชีวิตและประเทศชาติอย่างต่อเนื่อง สมดังที่ทรงตั้งพระราชาฤทัย สืบสาน รักษา ต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป